สวัสดีครับ สวัสดีครับอืมมาพบกับนะครับ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็แฟนคลับบอสโจนะครับ อะไรครับจะเอาอะไร เอาบ่ไปเบิ้งติอันนี้มาเบิ้งหน้าอีกธงหนึ่งครับ หน้าธงนี่สิบเจ็ดไร่พี่น้อง หน้าสิบเจ็ดไร่อันนี้ผมกุดน้องสาพี่น้อง มีน้ำเยอะอยู่ดิ กุดน้องสาอันโครงการบ่อจิ๋วนะครับ ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่ดินครับ ประมาณ ประมาณไร่กว่าพวกนี้นี่พื้นที่ที่เขาเฮ็ดนี่มึงเนี่ยประมาณไร่กว่าครับนะครับ อันนี้ขุด ผมขุดไอ้สาเก่ามันเป็นสาเก่าอยู่แล้วนะก็เลยให้เขามาขุดหม่องเก่าให้ลอกหม่องเก่ากะเลยได้ใหญ่ครับ จริงๆมันก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้ดอก อันนี้ก็เลยได้สาใหญ่สาใหญ่คักอยู่นะครับ ติดหนทาง ติดถนนหนทางแถวนี้ปลูกยูคาครับนั่นหมดแล้วนะครับทางพุ่นก็สิเป็นอ่าป่าอ้อยครับป่าอ้อยลงไปสิบเจ็ดไร่หมดธงนี่ครับสิบเจ็ดไร่โอ้หญ้าคืองามเลยหญ้าหวายหญ้าหวายแล้วพี่น้องงามครับมันก็พังอยู่ครับ พังอยู่มันเป็นดินทรายเนาะมันก็พังลงมาหลายเติบอยู่แต่ก็แต่ก็เป็นหนองใหญ่นะเลิกอยู่เดะนี่นะครับก็เป็นหนองใหญ่เติบ แต่ผมบ่รู้ว่ามันมีปลาบ่เขาเจ้าว่ามีปลาอยู่เดะเพราะว่าผมก็บ่ได้มาแล้วก็เลยบ่ได้มาเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวนะบ่ได้ปลูกอันนั้นอิหยังเลยโอ้นะครับ บริเวณนี้สิบเจ็ดไร่พี่น้องงามบ่เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ้อยครับ ลงลงในป่าอ้อยบ่ได้เด้อพี่น้อง ลงข้างล่างบ่ได้ครับเพราะว่า เอาเอาเอาอันนี้ผมจะไปยังไงอะบูไปยังไงเนาะพี่น้องลงมาทางล่างอีกเลย ตะกี้แถวนี้มันไอ้ป่าเพกนะครับกอเพกมันหลายนะครับเขาก็มากวดเขามาเฮ็ดแต่ว่ามีเพกครับ กุกไม้กุกไหล หนองใหญ่พี่น้อง อันนี้ผมสมทบสองพันสมทบสองพันหานะครับ แต่ว่าอันนี้มันสิพังลงไปหลายเนาะบริเวณทางข้างตัวนี้ แต่ว่าฝั่งนั้นมันสิเป็นหญ้าหวายแล้วมันบ่พังครับเนี่ยทางพุ่นก็หญ้าหวายกับพังพังตะแก่พุ่นเนาะส่วนทางพุ่นก็เป็นดินทราย ส่วนนี้ก็เป็นดินทรายครับ แต่ว่าพังลงกับบ่หลายดอกถ้าเป็นน้ำก็ม่มปีครับม่มแรงนี่พี่น้อง เบิ่งครับอู้แบบงามเลยพี่น้องแม่นหมดครับคงเป็นไงนี่นี่อ้อยท่วมหัวท่วมเก่างามครับบ่กล้าลงเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นเขาเจ้ากำลังอ่าอันนั้นใหม่ๆครับ เพิ่นฉีดฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะอืมฉีดยาฆ่าหญ้าโอ้พันขาแล้วพี่น้องเลยบ่ได้ใส่ส่งขายาวมาเด้บูขวกๆมาโหลดนี่โอ้บูยากเขาเจ้าบ่กล้ามาเกี่ยวเอาว่างามครับครับอ้อยอ้อย 17 ไร่อู้เฮ็ดได้คักแต่ละฮ้อนวะ สิบเจ็ดไร่นี่ก็สิแบบงามครับ แบบงามแบบงามพี่น้อง เจ้ามีทุนหลายเนาะนะครับ มีทุนเยอะ ใส่ขี้ใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยใส่หยังหลาย หมายถึงว่า คนผู้ใดมีทุนหลายก็เฮ็ดมันก็สิได้กำไรนะครับอืมงามบ่ครับพี่น้องปลาไว้ สิบเจ็ดไร่ลือออกมาเบิ่งหน้าครับมาเบิ่งไห้ไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้ครับอ่าฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโจแน่นอุดร เจ โอ วัน Official นะครับเด้อครับผม สวัสดีครับ